มาต่อที่ช่วงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับท่านที่มีก้อนเชื้อเห็ดที่เก็บดอกหมดแล้วอย่าเพิ่งทิ้งยังมีประโยชน์นะครับโดยเฉพาะในช่วงฤดูแล้งแบบนี้ช่วยรักษาความชื้นในดินได้ดีเขาทำอย่างไรไปชมกันเลยครับ
วิสาหกิจชุมชนกลุ่มเพาะเลี้ยงเห็ดและทำขนมไทยบ้านหาดสลาวตำบลเขาดินอำเภอเก้าเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์นำก้อนเชื้อเห็ดที่เก็บดอกหมดแล้วมาใช้คลุมโคนต้นไม้ผลและแปลงปลูกพืชผักเพื่อรักษาความชื้นในดินโดยวางเรียงซ้อนกัน 2-3 ชั้นแบบที่เห็นนี้ค่ะแต่ว่าชั้นแรกต้องฉีกถุงก้อนเชื้อเห็ดเก่าออกก่อนส่วนชั้นที่ 2 และ 3 ไม่ต้องฉีกถุงวิธีนี้ช่วยลดการให้น้ำต้นไม้ผลในฤดูแล้งได้เพราะก้อนเชื้อเห็ดจะช่วยรักษาความชื้นในดินไม่ให้ระเหยไปเร็วรดน้ำเพียงสัปดาห์ละครั้งเท่านั้นต้นพืชจะไม่โทรมนอกจากนี้เมื่อวัสดุเพาะเห็ดย่อยสลายแล้วก็ยังเป็นปุ๋ยบำรุงต้นพืชอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ